สวัสดีครับนี่ทำว่าวกล่องนะครับ ตอนนี้ ทำว่าวกล่องแต่ว่าวกล่องนี้จะเป็นว่าวกล่อง ที่เราทำเมื่อว่าวกล่องลูกเต๋านะครับ นี่ครับ ตอนนี้ก็ทากาวไว้อยู่ครับ โครงสร้าง เวลาทากาวก็กาวลาเทคของเราทากาวแล้วครับตอนนี้เราก็จะทากาวหัวมุมนี้ครับ เพื่อจุดประสงค์มันเพื่อเวลาลมขึ้น ไอเชือกตรงนี้กับตรงนี้หรือไม้จะไม่เคลื่อนที่นะครับ เราจะทากาวทุกจุดที่มีรอยมัดนะครับ ข้างล่างเหมือนกัน แต่ความกว้างของ ความยาวนะครับ ของยาวเนี่ยประมาณ 93 เซนครับ 93 เซนแต่ หน้าตัดฝั่งนี้ความกว้างฝั่งนี้นะถึงความเฉียงตรงนี้นะ ถึงตรงนี้นะ ตรงที่เราเห็นนะ แล้วก็มัดจุดตรงกลางนี้ ตรงนี้ 90 นะครับ แต่นี้ก็ไม่ยากนะครับจะเป็นเต้าเป็นว่าวลูกเต๋านะครับ ตอนนี้ก็ตากแดดไว้ เดี๋ยวจะไปขึ้นโครงอีกทีนะครับ ตอนนี้เราให้ดูแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวต่อไปก็จะติดแล้วลุงดำจะให้ดูอีกทีนะครับ แค่นี้นะครับ คลิปว่าวลูกเต๋าแค่นี้ครับสวัสดีครับผม